สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่นำสินค้าอะไรมาฝากกัน วันนี้นำกระเป๋า2ใบค่ะ มาเปรียบเทียบมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่า2ใบนี้เขามีข้อแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ 2ใบนี้ชื่อรุ่นใกล้เคียงกันเลยค่ะ ขนาดเท่ากันเลยค่ะ Material เหมือนกันเลยค่ะ รูปทรงเหมือนกันเลยค่ะ การใช้งานเหมือนกันอีกค่ะ jes Messenger กับ Small jesmessenger ชื่อรุ่นแตกต่างกันนิดเดียว แต่ขนาดเท่ากันนะคะ 11 นิ้วเท่ากันจากซ้ายไปขวา บนลงล่างก็จะประมาณ 8 นิ้ว ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ แท็กแบบเดียวกันเลย กระเป๋ารูปทรงการใช้งานก็เป็นฝาพับเหมือนกัน เรียกว่าข้อแตกต่างมีน้อยมากเป็นตัวตายตัวแทนกันได้เลย บางครั้งถ้าเราหา JS Small ไม่เจอเรามาใช้ jes Messenger ค่ะ จะแตกต่างกันตรงฝาเปิดนะคะ ตัวนี้ Jes จะเป็นรถม้าใหญ่ ส่วน Small นั้นจะเป็นแค่ตัวโลโก้แบรนด์ของโค้ชเท่านั้น และก็ในส่วนของสายที่แตกต่างกันนะคะ สายหนึ่งจะเป็นสายหนัง แต่ส่วนของ jes Messenger จะเป็นสายไนล่อน ภายในเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยค่ะ เป็นช่องโล่งๆ ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ อันนี้พี่นำมาให้เห็นข้อแตกต่างระหว่าง2รุ่นกันนะคะ